ครับพร้อมที่เดินทางไปบ้านแม่แดงวันงานวันเกิดแม่แดงแล้วนะครับ นะครับนะครับนะครับ ครับเป็นงานของแม่แดงครับ นะครับ เวทีคืนนี้ครับนะครับ มาถึงมาถึงแม่แดงแล้วครับโจโจมาหอดแล้วครับ
โจ ที่สมซาสมลือเบิ่งไปลองเบิ่งอ่ะ
ครับเดี๋ยวผมไปลองคาถาภาษากัน มาแล้วครับ มาแล้วครับตำแหน่งชิงชิงแชมป์ทอดแหมาแล้วครับเซียนโจมาแล้วครับ นะครับนี่ครับโอ้ ครับผมอันนี้ลูกโค้งครับ ผมวัฒนัดครับผมวัฒนัดผมถนัดปลาครับ สวัสดีครับ พอพี่ทุนะครับ สวัสดีครับลูกหมี สวัสดีครับลูก
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ต้องไปถ่ายอยู่เนี่ย
คือภาษีมาตึงแหมาราคาพี่น้อง
อ่ะลงเลยนะจ้าเฮียกวางหันละ
โอ้อยากเห็นดิอันนี้ฝรั่งอันนี้ใช่ไหม
เฮียฝรั่งก้อนจียิ่งก้อนจิบดึงนี่ต้องฮัลโหลกันเนี่ย
บ่แม่แม่ว่าอะไรดึงขึ้นจะบ่
ครับ ผู้ใหญ่บ้านสิวานแหครับสิหาปลากับนี่โลครับ เป็นไงครับเป็นไง
มีแม่ก็ต้องจีวะเนี่ยแม่
บ้านแม่แดงครับ
ก็พอแล้ว พ่อกำลังมาเนี่ยมาพี่
ครับนะครับบรรยากาศครับ คุณสมเกียรติครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใดบู สุเทพครับ
สวัสดีครับปูเชษปูเชษ
วิชนาทิพย์ นี่ครับ ผมเข้าสิแอบแอบตู้ตรงนี้ครับ เป็นรูปแบบมินิครับ
ได้เวลาพอดีเพิ่นว่าจะเบาโดน นะครับสิเป็นช่วงเป็นช่วงเฮ้าเล่นแบบฟรีสไตล์เนาะฟรีสไตล์เพราะว่าเมื่อนี้ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเอ่อเฮียนซ่านที่อยู่ใกล้เคียงนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของท่านเจ้าภาพครับเสียงอาจจะรบกวนในจังน้อยประธานอภัยเด้อบ่เกินคืนหนึ่งหรอกครับเอออาศัยจากนี้เป็นต้นไปบ่เกินคืนหนึ่งหรือสอดแจงเนาะเอาพอดีพองามเอาเอายุติที่ยุติเจ้าภาพเด้อนะครับงานนี้ยุติเจ้าภาพเฮาสิมีเวลาช่วง พักเป็นช่วงเป็นช่วงเบรกเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วก็จะมีช่วงอ่าอ่าเป่าเค้ก
นะครับแล้วก็ เอฟ ซี เพชรลำเพลินทุกท่าน นะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดเนาะครับเนาะของแม่แดงนะครับ โอ้ยนะครับ ตั้งแต่ผมยังไม่ได้เข้ามานะครับพอเข้ามาปุ๊บนี่เห็นเลยเนี่ยเห็นแม่แดง แม่แดงตะกอนตะกอนยังไม่เป็นสายจวดเนาะแม่แดงก้อนเป็นบ่ เห็นแม่แดงเป็น เอฟ ซี ของเพชรลำเพลินผมเข้ามาเทื่อหลังเด้อนะครับ เข้ามาเทื่อหลังพอเห็นเพชรแล้วโอ้ยดีใจหลาย นี่รักเลยนะครับ ในในการเป็น เอฟ ซี ของเพชรลำเพลินมื้อนี้เป็นวันเกิดของท่านนะครับ หลังจากที่กลับมาอยู่เมืองไทยเนาะกลับมาอยู่ในเมืองไทย ในส่วนของพวกเรา มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่ท่านเป็นหลักในส่วนของ เอฟ ซี ฟังสมไอเขาเอิ่นยังวะนะ เอฟ ซี ก็คือผู้ที่ผู้ที่ติดตามบุกเบิกรุ่นบุกเบิกเลยเพชรลำเพลินผมเข้ามานี่เข้าปีที่สี่แล้วเนาะเข้าปีที่สี่นี่มาตั้งแต่ปีแรกเนี่ยผมนี่หัวแต่เข้ามาเด้อนะครับ หัวแต่เข้ามาก็ดีใจหลายครับนะครับเมื่อนี้เป็นวันเกิดของเพิ่นก็ขอให้โอ้ยเดี๋ยวขอเผาอย่างหนึ่งเนาะว่าถามแม่แดงศูนย์ไหนกว่าศูนย์ไหนกว่าศูนย์เจ็ดผมก็ศูนย์เจ็ดคือกันเด้อ
เอ้ย
ห่วย
เสี่ยวกันเลย
อ่ะเสียวซะก็เลยถามเบิร์ดว่ามือไหนมือนี้มันบ่วันที่นี่ผมในฐานะนะครับที่เขามาผมวันที่สองเด้วันที่สองมกราก็ถือว่าเป็นได้เนาะเออเป็นพีก็มื่อนี้ก็ขอให้นะครับแม่แดงนะครับมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสาธุครับผมอยู่นะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองแล้วก็อยู่คู่กับพวกเข้าไปตลอดเด้อแม่แดงเอ้ยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนที่อยู่นี่เด้อผู้ใดสิว่า ลูกไม่ใช่แปรลูกไม่ใช่ค่ำสิว่ายืนอยู่จังสี่กล้าได้กล้าเสียค่ะพี่น้อง จากนี้เป็นต้นไปฝากพี่น้องกดติดตาม หมอลำเพชรลำเพลินค่ะเพจลัก แม่แดงสายจวดด้วยนะคะ แม่โมโมสายจวด จากนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนมวนซืนโฮแซวกับหมอลำเพชรลำเพลินมือนี้เด้อพี่น้องเด้อม่วนดีเล่นดีก็ว่าดีเล่นบ่ดีก็ให้ว่าดีเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอย่างว่าตีได้นั่งกินไปน้ำได้เว้าไปน้ำเนาะอ่าทั้งนี้และทั้งนั้นถ้าพี่น้องคนใดอยากรู้อ่าราคาเท่าใดสิบอกให้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เพิ่นมาด้วยใจถามว่าราคาเท่าไหร่แม่แดงบ่บอกแต่ว่าสิบอกให้พี่น้องเนี่ยกดติดตามเพจหมอลำเพจลำเพลินสกอนแล้วจังสิฮู้ว่าราคาเท่าใดถึกๆพี่น้องคะเราบ่ถือว่าแพงอยู่ตรงกลางนี่ล่ะคือตัวนี้คือมินิคอนเสิร์ตถ้าวงใหญ่ ถ้าวงใหญ่อีหลีนะพี่น้องเด้อ วงเพิ่นมีหยังเพิ่นมีเหมือนสุแนว เล่นดีโดดีแน่น แซก แปดเครื่องเนาะว่าเบาหลายจังน้อยเด้อพี่น้องก็ อ่าบุคลากรสุขคนพี่น้องเป็นตั้งแต่วัยรุ่นเสียงดีผู้ใดอยากฟังหมอลำเพชรลำเพลินอีหลีอ่าตั้งแต่เฮาเกิดมาผู้ใดมักหมอลำเพชรลำเพลินต้องฟังเพชรลำเพลินอย่างเดียวได้พี่น้องโดยเฉพาะแม่พรพีระดี เออแล้วพี่น้องเสียเบิ้งมานี่เด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอโตซ้ำนี่ก่อนค่ะขอให้มวนซี่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ เออฮัลโหล ครับก็ ถือว่าเป็นอานิมิตหมายอันดียิ่งนะครับที่ทางแม่แดงนะครับ เพิ่นก็ได้จัดงานวันเกิดนะครับมื้อเช้าเนี่ยผมก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นทำบุญ อยู่บ้านเฮาเนาะนะครับขึ้นบ้านใหม่นะครับก็ซึ่ง มื้อนี้นะครับได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมกับทางคุณพ่อวัดนะครับพร้อมคณะ ได้มาสนับสนุนนะครับทีมงานของมาแดงมามื้อนี้นะครับมาในงาน วันเกิดของแม่แดงเฮานะครับก็แสดงความยินดีอย่างสูงยิ่งนะครับ เฮ้ยแม่หยังล่ะรอสักครู่นะครับ ซึ่ง เพิ่นก็ดีใจจน ว่าบ่ออกคนละนะครับคิดจากว่าหลายอันหลายแนวอยู่ ซึ่งผมนะครับก็ลืมแนะนำตัวไปนะครับผมอดีตพ่อผู้ใหญ่บ้านทางบ้านแพงคนละ ซึ่งบ่เป็นผู้อื่นผู้ไกล นะครับตั้งแต่เข้าโค้งตั้งแต่กี่ตะกอน เคยมา บ้านเฮาอยู่บ่เศร้าตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่จานล้วนปีตาเพชรนะครับเป็นพ่อเฒ่าผมนี่แหละผม คู่แตนคู่คู่สุดนะครับ ไอเกียรติจังสินะครับผู้จักมาคุ้นกันดีสำหรับ คนในบ้านเฮาผมมาอยู่บ่เศร้าเด้พี่น้องอาจจะคุ้นอยู่นะครับก็ขอ ฝากไว้กับพี่กับน้องในเด้อนะครับทีมงานเพจลำเพลินนะครับมื้อนี้ดีใจนำในส่วนของ วันเกิดของแม่แดงนะครับก็ขอให้แม่แดงมีความสุข อยู่กับพี่กับน้องอยู่กับพี่น้องเฮาให้ความสุขกับพี่กับน้องไปโดนๆนะครับสำหรับผมกับคงซิมีตอนนี้นะครับสวัสดีครับ